อาคารที่แอร์ยืนอยู่ตรงนี้เรียกว่าอะไรคะคุณวัน
อาคารเก็บอัฐิ Oriental Villa ค่ะ
อ๋อ เป็นอีกหนึ่งโซนเลยใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ค่ะ
เป็นรูปแบบไหนบ้างคะ ถ้าเกิดว่าเป็นอาคารเก็บอัฐิ
ค่ะ อาคารเก็บอัฐิของเรานะคะ เป็นแบบ Open Air ค่ะในตึกแรกนะคะก็มีเก็บแบบช่องเดี่ยวแล้วก็ช่องคู่ค่ะ
ค่ะอืม ค่ะ แล้วความพิเศษมันมีอะไรบ้างคะสำหรับช่องเก็บอัฐิตรงนี้
อืมถ้าจะเห็นนะคะ สีที่ใช้ก่อนนะคะ เราจะใช้สีแดงแล้วก็สีทองเป็นสีหลัก แล้วที่เด่นไปกว่านั้นจะเห็นว่าข้างหน้าช่องของเราอะค่ะ
ค่ะ
เป็นลักษณะของรูปของพระโพธิสัตว์กวนอิม ผู้วายชนที่เรียกว่านอนหลับอยู่ในนี้
ค่ะ
ได้รับการปกป้องแล้วก็ดูแลจากพระโพธิสัตว์กวนอิมของเรา
ราคาสำหรับอาคารเก็บอัฐิทั้งช่องเดี่ยวและช่องคู่เนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ช่องเดี่ยวจะราคาตั้งแต่ สี่หมื่น ถึงราวๆสัก แปดหมื่น ในปัจจุบันแต่ทีนี้ถามว่า
อืม
สี่หมื่น กับ แปดหมื่น เนี่ยค่ะ เราจะต่างตรงไหนจริงๆก็คล้ายๆลักษณะคอนโดทั่วไป อยู่ที่ตำแหน่งตำแหน่ง
อืม ตำแหน่งด้วยอืม
ใช่ค่ะ ในส่วนของช่องคู่ก็ราคาตั้งแต่เริ่มต้นประมาณ เจ็ดหมื่น
ค่ะ
ถึงราวๆสักประมาณ แสนหก อ่ามันก็มีคอนเซปต์เหมือนกันว่าหันหน้าไปข้างนอกตึกอ่ะเขาเรียกว่าวิวดีราคาก็จะสูงหน่อยนิดนึง
อืม ค่ะ วิวดี อืม
หรือไม่ก็ถ้าแต่ละชั้นจะเห็นว่าตัวอาคารของเราแต่ละกำแพงจะมีทั้งหมดเก้า
ค่ะ
ชั้นด้วยกัน
อืม
อ่ะใน เก้า ชั้นเนี่ยระดับสายตา
ค่ะ
จะเป็นระดับที่ว่าราคาอาจจะสูงที่สุด
อ่ะ ช่วงตรงนี้พอดีนะคะอืม
ระดับสายตาใช่ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราเปิดมาปุ๊บต่ำเกินไปหรือว่าสูงเกินไปมันลักษณะว่าเราสัมผัสใกล้ชิดค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าราคาที่ถูกที่สุดก็จะเป็นช่องเรียกว่าชั้นหนึ่งกับชั้นเก้า
พอเป็นสถานที่ Open Air แบบนี้แล้วนะคะ หลายท่านน่าจะกังวลเนาะคุณวันเรื่องฝุ่นหรือว่าความสกปรกต่างๆอย่างนี้เอ่อมีการดูแลยังไงบ้างไหมคะ
อืมจริงๆต้องบอกเรามีการบริหารจัดการที่ดีดีกว่า
อืม
อย่างเช่นเรื่องการสักการะกราบไหว้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้ามีของคาวของหวานเราก็จะให้อยู่ในโซนที่เราจัดให้
อืม
อ่าเวลาเรามาไหว้ที่นี่เราก็เป็นการเรียกว่าจุดธูปบอก
ค่ะ
ใช่ค่ะว่าเอ้ยเดี๋ยวไปรับของไหว้ตรงไหนนะคะ ส่วนที่ว่าแต่ละชั้นเราจะมีลิ้นชักชั้นล่าง
อืม ค่ะ
ดึงออกมาไว้สำหรับวางดอกไม้ได้เท่านั้นอ่ะทีนี้ในทุกวันตอนเย็นนะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ดีกว่า ที่จะมาคอยเก็บ อาจจะมีดอกไม้ไหว้ตรงไหนที่วางไว้หรือว่าตรงไหนพื้นต้องมีการกวาดทำความสะอาดเนี่ยค่ะเราก็มีการดูแลปัดฝุ่นทำความสะอาดตลอดเวลา
ค่ะ อืม อ่าก็เดี๋ยวตอนนี้ให้คุณวันพาไปเดินชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญข้างในกัน
โอเคค่ะ